พี่เดียวพี่กิ๊บพี่เดียวพี่เดียวโอ้พี่เดียวพี่เดียว เหนื่อยขนาดพี่น้องเลย สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามือนี่ พาพี่น้องเลาะเบิงหาเบิงหอยเขาไงนี่สาวต๊อกหามาได้สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ นาเข้มบ้านเฮาจ้า เพิ่นพากันเกี่ยวข้าวเก็บข้าวกู้ข้าวเบิดแล้วจ้ะพี่น้องผม กองข้าวเพิ่นจ้า บรรยากาศหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็จะมาหาเก็บหอยเขาไงจ้า โอ้ยโดนบักใหญ่ หอยเชอรี่เป็นเป็นเบ้าเลย บักใหญ่พอลึกพอโลเลยพี่น้อง พี่น้อง เชอรี่ เชอรี่หอยนา หนูกินหมดล่ะ หนูจ้อหมดล่ะ มันซ้อนหมดล่ะพี่น้องจ๋า หน่วยจังใหญ่ ได้หาหน่วยพอก้อย หอยจูบห้าบ่มีจ้ะพี่น้อง ขัวเบิ่งก่อนจ้ะ เขาไงยังบ่ทันได้ หนูก็หากินพ่อหนู ได้จักสิบหน่วยสอตอกเสียไปก้อยจ้า โอ้พอดี โอ้นี่ร้อยนี่ ให้ในกระสอบนั่งอยู่ มันงมปลาอยู่พี่ทิพย์ นี่ตัวอยากประจุประจุบอยู่ โอ้ยนี่ดิ นี่ จ้ะพี่น้อง ดิ เพิ่นยังบ่ได้ตายได้นี่ เพิ่นซ่อนอันนี้ไว้ซื่อๆเพิ่นอัน เอาเปิดเอาไงเพิ่นเข้าไว้ลึกๆเพิ่นสิเข้าเบ้าเข้าไง ฟาดเข้าเพิ่นยังบ่ทันได้มัดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้เพิ่นนะ บ่แม่น นี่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  นั่งหาเรื่อยๆจ้า พี่เด้พี่จิ๊บพี่เด้พี่เด้โอ้พี่เด้พี่เด้ เหนื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย นี่นี่หน่อยนึง เหมือนบางใหญ่ไปตาอ่อนสอน ยิ้มให้เจียวสม ต้มให้เจียวสมพี่น้องจ้า หอยยำนี่แซ่บนะหัวกรอบนะ อ๋อหน่วยบางใหญ่พี่น้อง รุ่นนี้ ห้าหน่วยพอก้อย พี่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  นอนกระดูกกระดออยู่เกิ่งดึงอยู่พี่น้อง พี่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  แดดล่มลมตก พี่น้องจ้า หลังจากมาเกี่ยวข้าว นี่ โอ้ยหน่วยไปตาอ่อนซอนนี่ อ้วนขนาดเด้อนี่ หอยนานี่ ได้เครื่องถังเขาแล้วพี่เด เบิ่งใกล้ๆจ้า เบิ่งหน่วยหอยนี่ ที่สต๊อกไปเก็บมา บักใหญ่เลย ไปค่ำมืดนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามมืดเป็นลมเย็นว่อยๆ อยู่ในบรรยากาศสวนพริกสต๊อกจ้าเบิ่งนี่พี่น้อง งามงามสต๊อกใส่ขี้ไก่แล้วได้จ้ะนี่ ใส่ขี้ไก่กบฟางแล้วกบดินเรียบร้อยแล้วกบหากเรียบร้อยแล้วงามเลยพี่น้องจ๋า สาวต๊อกยังบ่ทันได้รดน้ำมื้อนี้ ตอนเช้าสาวต๊อกสิรดสะดวกรดยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องจ๋า งามแล้วจะได้เก็บหมากคือเว้าหั่นแหละพี่น้องจ๋า ยังเหลือหลายเด้อจ้ะพวกในแปลงเพาะสาวต๊อกก็ยังเหลือบักหลายหนึ่งเบี้ยงเพชรเป็นไผสนใจทักถามเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอานะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็พาไปเก็บหอยเขาไงเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า